นิยายเรื่อง เมียรักของนายมาเฟีย คำโปรย เพราะความช่วยเหลือของเขา ทำให้เธอรอดพ้นจากภัยอันตราย นับจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เบ่งบาน จนพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น หลังจากที่มัสลินเรียนจบ เธอก็กลับมาเมืองไทยพร้อมกับราเชน หลังจากกลับมาอยู่เมืองไทยได้ไม่นาน ทั้งสองก็ตัดสินใจ ลงหลักปักฐานด้วยกัน แต่แล้วชีวิตรักของทั้งคู่ก็ต้องพบเจอกับอุปสรรค เมื่อราเชนเพิ่งรู้ว่าศัตรูอันดับหนึ่งของพ่อเขา ก็คือพ่อของภรรยา ที่สำคัญพ่อของเขายังวางแผนกำจัดพ่อของมัสริน เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเธอกับครอบครัวให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของพ่อตัวเอง การเป็นคนกลางไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่ออำนาจศักดิ์ศรี ความแค้นและความรักทำให้เขาต้องเลือก ตอนที่หนึ่ง แรกเจอ มัสลินมัวแต่คุยกับเพื่อนสนิท กว่าจะออกจากร้านอาหารฟ้าด้านนอกก็มืดเสียแล้ว แถมหิมะก็ยังโปรยปลายลงมา ทำให้อากาศค่อนข้างหนาวเย็น แม้จะอยู่ในช่วงหัวค่ำแต่ผู้คนก็เริ่มบางตา ด้วยความที่หญิงสาวอาศัยอยู่นอกเมืองหลวง ทำให้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ แม้ว่าจะยังไม่ดึกมาก แต่ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้าบ้านปิดประตูกันหมดแล้ว เดินกลับเองได้ใช่ไหม นิราเอ่ยถามเพื่อนสนิท เนื่องจากว่าคืนนี้เธอต้องการที่จะไปนอนค้างบ้านแฟนหนุ่ม อย่างสเตฟาน จึงไม่ได้เดินกลับมาพร้อมมัสลินเหมือนทุกๆวัน เราเดินกลับเองได้ไม่ต้องห่วง ถ้างั้นก็ระวังตัวด้วยนะ อย่าไปเดินตรงที่เปี่ยวล่ะ มัสลินพยักหน้า ไม่อยากให้เพื่อนกังวล สเตฟานเพิ่งเดินทางกลับมาจากอีกเมือง กลับมาที่บ้านเกิด เป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองอยากจะใช้เวลาด้วยกัน ไม่ต้องห่วง เราเดินกลับได้จริงๆ มัสลินให้ความมั่นใจ เธอยืนมองเพื่อนจนลับสายตา เมื่อหันมองบรรยากาศรอบๆก็รู้สึกขนลุกนิดหน่อย ด้วยอากาศที่หนาวเย็น บวกกับความเงียบที่ไร้ผู้คน ทำให้หญิงสาวลังเลที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า แต่หากจะให้ยืนอยู่อย่างนี้ท่ามกลางอากาศหนาว เธอก็คงทนไม่ไหว ในที่สุดมัสลินก็ตัดสินใจเดินกลับที่พักเพียงลำพัง หญิงสาวเดินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงทางเปลี่ยว มัสลินมองตรงไปข้างหน้า เห็นมีวัยรุ่น 3-4 คนกำลังรวมตัวกันเล่นสเก็ตบอร์ด เธอก็ไม่ได้สนใจ เดินผ่านหน้าพวกเขาไปโดยไม่ฟังเสียงเรียกของคนพวกนั้น เฮ้ย หญิงสาวหันมองเล็กน้อยก่อนจะเร่งฝีเท้า เธอรู้สึกถึงอันตราย จึงได้ตัดสินใจกระชับกระเป๋าให้แน่นก่อนจะเริ่มวิ่งเร็วขึ้น และแน่นอนว่าคนพวกนั้นไม่คิดจะปล่อยเธอไปง่ายๆ พวกเขาวิ่งตามก่อนดักหน้าเธอไว้ จะรีบไปไหนสาวน้อย พอดีว่าฉันจะรีบกลับ ขอตัวก่อนนะ หญิงสาวพยายามเดินหนี แต่คนพวกนั้นก็ยืนดักเธอไปเรื่อยๆ พวกเขาคุกคามเธออย่างชัดเจน ทำให้มัสรินรู้สึกกลัว มองไปรอบๆไม่มีผู้คนอยู่แถวนี้เลย บรรยากาศค่อนข้างเงียบ นานๆทีจะมีรถผ่านมาสักคัน หญิงสาวหายใจไม่ทั่วท้อง มองดูสายตาของคนเหล่านั้น ก็รู้สึกได้ว่าพวกเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเธอ พวกเรามาเล่นสนุกกันดีไหม คนเหล่านั้นก้าวเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆ หญิงสาวจึงก้าวถอยหลัง เธอมองพวกเขาอย่างตื่นตระหนก ก่อนตัดสินใจยกมือไหว้ขอร้องให้พวกเขาปล่อยเธอไป ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันยังเรียนหนังสืออยู่ ฉันไม่ใช่คนที่นี่ ไม่รู้ว่าพวกคุณต้องการอะไรแต่ฉันไม่มีให้หรอก หญิงสาวปากคอสั่น ตอนแรกตั้งใจจะทำใจดีสู้เสือ แต่ตอนนี้เธอไม่ไหวแล้ว เธอกลัวมาก กลัวจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ เธอไม่จำเป็นต้องกลัวพวกเรา พวกเราสัญญาว่าจะไม่รุนแรงกับเธอ ผู้ชายพวกนั้นเรียริมฝีปาก พร้อมก็ถูมือไปมา แววตาของพวกเขาแสดงออกชัดเจนว่าต้องการอะไรจากหญิงสาว และแน่นอนว่ามัสลินรู้ แต่เธอจะไม่มีทางยอมเด็ดขาด เธอจะไม่ยอมตกเป็นของผู้ชายพวกนี้ หญิงสาวมองหาจังหวะที่จะหนีอีกครั้ง เธอค่อยๆก้าวถอยหลัง ในขณะที่สายตาก็มองหาช่องว่างที่จะวิ่งหนี เฮ้ ตามจับไว้ หญิงสาวตัดสินใจหันหลัง ก่อนวิ่งกลับไปทางเดิม เธอวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต ในใจภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย แม้จะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจเธอได้ในเวลานี้ แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนตัวเล็ก ความเร็วของเธอสู้ผู้ชายพวกนั้นไม่ได้ เพียงไม่นานคนพวกนั้นก็มาถึงตัวเธออย่างรวดเร็ว หญิงสาวดิ้นรนขอร้อง ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่คนพวกนั้นก็ไม่เกรงกลัว แถมยังหัวเราะเยาะ ไม่มีใครได้ยินเธอหรอก คนพวกนั้นพยายามฉุดมัสรินเข้าไปในสวนสาธารณะ หญิงสาวร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ก่อนที่จะมีขบวนรถประมาณ 3-4 คันผ่านมา หญิงสาวพยายามโบกไม้โบกมือ ขอให้คนเหล่านั้นมาช่วยเธอ แต่รถกลุ่มนั้นก็ผ่านไปทำให้หญิงสาวสิ้นหวังเป็นอย่างมาก ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครสนใจเธอหรอก มัสลินร้องไห้ด้วยความรู้สึกกลัว เธอยังคงขอร้องให้กลุ่มวัยรุ่นปล่อยเธอไป แต่พวกเขาก็ไม่สนใจ มองความกลัวของเธอเป็นเรื่องสนุกสนาน ในขณะที่หญิงสาวกำลังหมดหวัง จู่ๆขบวนรถกลุ่มนั้นก็ย้อนกลับมาก่อนจอดตรงหน้าเธอ เพียงครู่เดียวกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดสูทก็เดินลงมา ตามด้วยชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งท่าทางดูน่าเกรงขาม ปล่อยผู้หญิงซะ กลุ่มวัยรุ่นแม้ว่าจะเป็นอันธพาลอยู่แถวนี้ แต่เมื่อเห็นของจริงพวกเขาก็รู้สึกกลัวจนหัวหด คนพวกนั้นปล่อยมัสลินเป็นอิสระ ก่อนคว้าสเก็ตบอร์ดแล้ววิ่งหนีไป ขอบคุณนะคะ มัสลินเอ่ยขอบคุณพร้อมกับยกมือไหว้ เมื่อชายหนุ่มเห็นแบบนั้นเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนทักทายหญิงสาวด้วยภาษาไทย คุณเป็นคนไทยเหรอ มัสลินรู้สึกแปลกใจ ทีแรกเธอคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนจีนหรือไม่ก็คนฮ่องกง ไม่คิดว่าเขาจะพูดภาษาไทยได้ชัดเจนขนาดนี้ ผมเป็นคนไทย ว่าแต่คุณมาทำอะไรตรงนี้ ดูไม่ออกหรือไงว่าแถวนี้มันเปลี่ยว ฉันกำลังจะกลับที่พักค่ะ ปกติกลับกับเพื่อน แต่ว่าวันนี้ หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น ยังคงรู้สึกกลัวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ ราเชนหันมองลูกน้อง ก่อนส่งสัญญาณให้พวกเขาเดินทางไปก่อน ส่วนตัวเขาก็ยืนอยู่กับหญิงสาวเพียงลำพัง หลังจากที่ลูกน้องทุกคนขับรถจากไปเขาก็เอ่ยขึ้น รีบขึ้นรถสิเดี๋ยวผมไปส่ง คือว่า คุณไม่ต้องกลัวผม ผมไม่รังแกผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ ผมแค่จะไปส่งคุณไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ชายหนุ่มรู้ว่าหญิงสาวคิดอะไรอยู่ เขาเข้าใจเพราะเธอเพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมา และไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเธอจะไม่ไว้ใจเขา ฉันไว้ใจคุณได้ใช่ไหมคะ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่คนอย่างผมพูดคำไหนคำนั้น ถ้าผมบอกจะไปส่งก็คือไปส่ง จะไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ ชายหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หนักแน่น มัสลินมองเข้าไปในดวงตาของราเชน ขอบคุณนะคะ ในที่สุดหญิงสาวก็เข้าขึ้นรถ เธอไม่กล้าเดินกลับที่พักคนเดียวแล้ว เพราะกลัวว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นจะย้อนกลับมา ราเชนขับรถมาจอดที่หน้าบ้านพักแห่งหนึ่ง เขาเงยหน้ามองขึ้นไปชั้นสองเห็นว่าไฟเปิดอยู่จึงได้เอ่ยถาม คุณไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหม ค่ะ ฉันอยู่ที่นี่กับเพื่อนอีก3 คน พวกเราเช่าที่นี่ด้วยกัน หญิงสาวเอ่ย ถึงแม้ว่าเธอกับชายหนุ่มจะเจอกันครั้งแรก แต่เขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเธอเอาไว้ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มวัยรุ่นคึกคะนอง และด้วยความที่เธออยากตอบแทน เธอจึงได้ชวนเขาเข้าไปข้างใน เพื่อดื่มช็อกโกแลตร้อนคลายความหนาว เข้าไปดื่มช็อกโกแลตร้อนด้วยกันไหมคะ คุณไม่ควรชวนผู้ชายแปลกหน้าเข้าบ้าน ชายหนุ่มเตือนสติ แต่หญิงสาวก็ไม่ได้สนใจ สำหรับเธอเขาคือคนที่มีบุญคุณ ถ้าหากเขาไม่ยอมกลับมาช่วยป่านนี้เธอไม่รู้เลยว่า ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร ในบ้านมีเพื่อนของฉันอีก2 คนค่ะ เพราะมีเพื่อนอยู่ข้างใน หญิงสาวจึงกล้าที่จะชวนชายหนุ่มเข้าไป ซึ่งแน่นอนว่าคราวนี้เขาไม่ได้ปฏิเสธ เขาตัดสินใจเดินตามหญิงสาวเข้าไปข้างใน ตอนที่2ทุกที่ที่มีเธอ ดื่มช็อกโกแลตร้อนนะคะ มัสลินตั้งใจชงสุดฝีมือ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าช็อกโกแลตร้อนที่เธอชงจะถูกปากชายหนุ่มหรือเปล่า เพราะใบหน้าที่เริ่มเฉยของเขาทำให้เธอเดาไม่ออก คุณเป็นผู้หญิงไม่ควรเดินไปไหนมาไหนคนเดียวหลังพระอาทิตย์ตกดิน ฉันเข้าใจแล้วค่ะ วันหลังคงจะไม่ทำแบบนี้อีก วันนี้ถือว่าคุณโชคดีที่เจอผม แต่ถ้าหากผมไม่บังเอิญผ่านมา คิดบ้างไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหญิงสาวลองจินตนาการ เธอก็รู้สึกหวั่นใจ แต่เธอก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้จากความช่วยเหลือของราเชน วันนี้ฉันพลาดไปแล้วค่ะ แต่ยังไงฉันก็ขอบคุณนะคะ ที่คุณอุตส่าห์วนรถกลับมาช่วย มัสลินเห็นว่ารถของเขาขับผ่านไป แต่ไม่คิดว่าเขาจะย้อนกลับมาเพื่อช่วยเหลือเธอ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งใจมาก แต่ไม่รู้จะตอบแทนเขาอย่างไรดี ผมไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน คุณก็ต้องระมัดระวังตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ควรที่จะระมัดระวัง อย่าใช้ชีวิตแบบประมาท ชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียว เสียไปแล้วมันเรียกกลับมาไม่ได้ ชายหนุ่มเตือนสติและสอนหญิงสาว มัสลินตระหนัก หลังจากที่ดื่มช็อกโกแลตร้อนจนหมดแก้ว เขาก็ลุกขึ้นยืน หยิบเสื้อโค้ทกันหนาวก่อนเดินออกไป ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร หลังจากที่ราเชนกลับไป เพื่อนสาวจีนและชาวไทยอีกคนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน ก็รีบวิ่งลงจากบันไดตรงเข้ามาหามัสลินทันที เขาเป็นคนที่ช่วยเราไว้ หญิงสาวเอ่ย เธอเล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนทั้งสองฟัง ทุกคนตกใจเป็นอย่างมากเมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัสลิน ถ้าจะไปไหนตอนกลางคืนก็ให้บอกพวกเรา หรือไม่ก็โทรให้พวกเราไปรับก็ได้ เราเกรงใจไม่อยากรบกวน มัสลินให้เหตุผล ความจริงเธอก็รู้สึกหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อย ที่ต้องเดินกลับบ้านเพียงลำพัง เธอประมาทเอง เธอควรจะลดความเกรงใจลงสักนิดแล้วโทรตามเพื่อนให้เดินไปรับ จะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นแบบนี้ ช่วงบ่ายมัสลินเพิ่งกลับจากมหาวิทยาลัย เธอมาซื้อหนังสือแถวๆย่านการค้าภายในเมือง หลังจากได้ของที่ต้องการเธอก็กำลังจะข้ามถนนไปอีกฝั่ง แต่ในขณะนั้นหญิงสาวดันเผลอทำของตกจึงก้มไปเก็บ และไม่ทันเห็นว่ามีรถคันหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาหาเธอ รถคันนั้นขับมาเร็วมาก เหมือนเสียหลักจากอะไรสักอย่าง มัสลินไม่ทันสังเกตเห็นในขณะที่คนรอบข้างหวีดร้อง ระวัง รู้ตัวอีกทีหญิงสาวก็ล้มลงบนอกแกร่ง เมื่อเงยหน้ามองเห็นว่าเป็นผู้ชายคนเดิมคนที่เคยช่วยเธอเมื่อวันก่อน คุณ มัสลินรีบลุกขึ้น ก่อนที่เธอจะฉุดชายหนุ่มให้ลุกขึ้นมา เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมไม่เป็นอะไร ว่าแต่คุณเถอะมายืนทำอะไรริมถนนแบบนี้ ราเชนเอ่ยถามด้วยท่าทางหงุดหงิด ถ้าเขาเข้ามาไม่ทันป่านนี้หญิงสาวคงโดนรถชนอัดติดกำแพงไปแล้ว มัสลินหันไปมองความเสียหายด้านหลัง เมื่อเห็นว่าตำแหน่งที่รถพุ่งมาเป็นตำแหน่งที่เธอยืนอยู่เมื่อครู่ ก็รู้สึกเสียวสันหลังไม่น้อย คุณช่วยฉันไว้เหรอคะ คุณควรจะระมัดระวังมากกว่านี้ เวลาจะข้ามถนนก็ควรจะมีสติ ควรจะมองรอบข้างไม่ใช่สนใจอย่างอื่น ชายหนุ่มไม่ตอบคำถาม แต่เลือกที่จะตำหนิหญิงสาวแทน เขารู้สึกว่าเธอเป็นคนที่ใช้ชีวิตประมาทมาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน เธอก็เดินฝ่าวงวัยรุ่นพวกนั้นเข้าไป แถมครั้งนี้เธอยังซุ่มซ่าม ทำของตกแล้วก็ไม่รีบเก็บ รถพุ่งเข้ามาก็ไม่สนใจ หากเข้ามาไม่ทันป่านนี้เธอคงไร้ลมหายใจไปแล้ว ขอโทษค่ะ มัสลินไม่รู้จะพูดอะไร โดนชายหนุ่มตำหนิก็รู้สึกผิดขึ้นมา ที่สร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้างอีกแล้ว คุณจะไปไหนต่อหรือเปล่า ถ้าไม่ไปผมจะไปส่ง ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ ชายหนุ่มออกคำสั่งให้หญิงสาวขึ้นรถ ก่อนที่เขาจะสั่งลูกน้องให้ไปส่งเธอที่บ้านพัก เมื่อมาถึงมัสลินก็ชวนราเชนเข้าไปดื่มช็อกโกแลตร้อนเหมือนครั้งก่อน แต่ว่าวันนี้เขาติดงานสำคัญ จึงไม่ได้ตอบรับคำชวนของเธอ เอาไว้วันหลังผมจะแวะมา ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ หญิงสาวพยักหน้า ปิดประตูอย่างเบามือ ก่อนที่เธอจะเดินเข้าบ้านไป หลังจากที่ประตูปิดลง ราเชนก็ถอนหายใจยาว มัสลินทำตามที่ชายหนุ่มบอกทุกอย่าง ทุกครั้งที่ข้ามถนน เธอพยายามมองซ้ายมองขวา มองเข้าไปในตอกซอกซอย วันนี้หญิงสาวไปเดินเล่นแถวแม่น้ำ ระหว่างนั้นเธอกำลังจะเดินข้ามสะพานไปยังอีกฝั่ง แต่บนสะพานมีคนค่อนข้างเยอะ ซึ่งมัสรินก็ไม่รู้ว่าคนพวกนี้มาจากไหน ตรงนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว เป็นแค่สะพานข้ามแม่น้ำในเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจ แต่จู่ๆก็มีคนมายืนถ่ายรูปกันมากมาย หญิงสาวมองไปข้างหน้าก่อนที่เธอจะเดินตรงไป ระหว่างที่กำลังผ่านกลุ่มชายฉกรรจ์หญิงสาวต้องบีบตัวเองให้เล็กลงเพราะพวกเขายืนกันเต็มพื้นที่และไม่หลบหลีกให้เลยแม้แต่นิดเดียว ในระหว่างที่มัสลินกำลังจะเดินผ่านไป จู่ๆชายหนุ่มคนหนึ่งก็ถอยหลังกระทันหัน จนชนเธอเต็มแรง ว้าย หญิงสาวหงายหลังวินาทีนั้นเธอคิดว่าตัวเองกำลังจะตกลงไปในแม่น้ำ แต่แล้วราเชนก็พุ่งตรงเข้ามาสอดแขนใต้แผ่นหลังก่อนดึงตัวเธอให้พ้นจากราวสะพาน ชายหนุ่มปล่อยหญิงสาวให้เป็นอิสระหลังจากที่ช่วยเธอได้สำเร็จ เขาหันไปมองผู้ชายต่างชาติคนนั้นใช้สายตากดดันให้อีกฝ่ายขอโทษหญิงสาว แต่อีกฝ่ายก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พร้อมกับเดินจากไป ราเชนกัดฟันเขาสบสายตาลูกน้องก่อนพยักใบหน้าให้อีกฝ่ายจัดการผู้ชายคนนั้นเงียบๆไม่ต้องให้มัสรินรู้ ค่ะขอบคุณนะคะว่าแต่คุณมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยคะ ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้ระมัดระวัง หญิงสาวหลบสายตาผู้ชายตรงหน้าเธอยังรู้สึกใจหายกับเหตุการณ์เมื่อครู่แถมยังมาโดนเขาตำหนิอีกเมื่อราเชนเห็นสีหน้าของผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็เงียบก่อนคว้าข้อมือเธอเดินตรงไปที่รถ ตอนที่3ขอดูแล จากเหตุการณ์แรกเวลาผ่านไปเกือบเดือน ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชายหนุ่มต้องเข้ามาช่วยเธออีก2 ครั้ง เมื่อกลับมาถึงที่พัก หญิงสาวก็นั่งคิดทบทวนว่าทำไมทุกครั้งที่เธอเจอเรื่องร้ายๆราเชนถึงโผล่มาได้ทันเวลาพอดี เธอไม่อยากคิดอะไรไม่อยากจับผิดเขาแต่มันก็อดคิดไม่ได้ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือ หญิงสาววางถ้วยช็อกโกแลตร้อนบนโต๊ะ ตรงหน้าชายหนุ่มก่อนที่เธอจะนั่งลงตรงข้ามเขามัสลินยิ้มบางเธออยากตอบแทนราเชนมากกว่านี้แต่เธอก็ทำได้แค่ชงช็อกโกแลตร้อนให้เขาเท่านั้น ผมชอบช็อกโกแลตของคุณนะ ชายหนุ่มเอ่ยสั้นๆแค่ประโยคธรรมดาแต่ก็ทำให้ใบหน้าของหญิงสาวร้อนเผาเมื่อสบสายตากัน ฉันดีใจนะคะที่คุณชอบรู้สึกว่าตัวเองชงไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่ ใครๆก็บอกแบบนั้นมีแค่คุณคนเดียวที่บอกว่ามันอร่อย หญิงสาวหัวเราะแห้งๆนึกถึงเหตุการณ์ที่เธอพยายามทำอาหารให้เพื่อนร่วมบ้าน แต่ไม่มีใครอยากกินอาหารที่เธอทำเลย ทุกคนวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่าฝีมือของเธอมันห่วยแตก และนับตั้งแต่วันนั้นเธอก็ไม่กล้าทำอะไรให้ใครกินอีก แม้แต่ช็อกโกแลตร้อนเธอก็ไม่กล้าชงให้ใคร มีเพียงราเชนเท่านั้นที่ได้ริมรสฝีมือของเธอหลังจากที่เธอไม่ได้ทำให้ใครมานาน ผมไม่รู้หรอกว่าสำหรับคนอื่นเป็นยังไง แต่ผมชอบ หญิงสาวรู้สึกว่าวันนี้ชายหนุ่มดูแปลกๆ ทั้งการกระทำและสายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกประหม่าอย่างบอกไม่ถูก มีอะไรจะถามผมก็ถามเถอะ ผมรู้ว่าคุณคงมีคำถามอยู่ในใจ มัสลินสะดุ้งเล็กน้อย ราเชนทำราวกับว่าอ่านใจของเธอออก ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้พูดอะไรออกมาด้วยซ้ำ แต่เขารู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงมาช่วยฉันได้ทันเวลาทุกครั้งเลย ครั้งก่อนก็ตอนที่โดนรถชน แล้วก็ครั้งนี้ที่ฉันถูกชนจนเกือบตกสะพาน มัสลินอยากรู้ว่าทำไมราเชนถึงได้โผล่มาในช่วงที่เธอนั้นต้องการความช่วยเหลือพอดี มันเป็นเรื่องที่บังเอิญเกินไปจนเธอแทบไม่อยากจะเชื่อ แล้วคุณคิดว่ายังไง ฉันไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองหรอกนะคะ แต่ฉันรู้สึกว่าคุณแอบตามฉันอยู่ หญิงสาวพูดตรงไปตรงมา เธอคิดอะไรเธอก็พูดออกไปแบบนั้น คุณเข้าใจถูกแล้ว ผมแอบดูคุณอยู่ แอบดูตลอดเวลาเลยเหรือคะ ก็ไม่เชิง ทุกครั้งที่คุณออกจากบ้าน คุณก็จะมีผมคอยตามอยู่เสมอ หญิงสาวแปลกใจ การกระทำของชายหนุ่มมันเหมือนพวก stalker แต่น่าแปลกที่เธอไม่ได้รู้สึกกลัวเลยสักนิด กลับอุ่นใจที่รู้ว่าเขาคอยตามเธออยู่ คุณมีเหตุผลอะไรเหรอคะ ถึงต้องทำแบบนั้น หญิงสาวอยากรู้ว่าเธอมีความน่าสนใจอย่างไร ทำไมชายหนุ่มถึงได้สละเวลาเพื่อมาตามดูผู้หญิงธรรมดาอย่างเธอ คุณอาจคิดว่าตัวคุณธรรมดา แต่คุณอาจจะพิเศษในสายตาผมก็ได้ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดของเขาทำให้หญิงสาวนั้นถึงกับหน้าแดง มัสลินหันมองไปทางอื่น พยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกเขินอายไม่ให้ราเชนเห็น ฉันคงจะเป็นคนแปลกๆใช่ไหมคะ ความจริงฉันก็เป็นคนซุ่มซ่ามแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ตั้งแต่วันแรกที่เธอมาอยู่ที่นี่ เธอก็วิ่งหนีหมาจนสะดุดล้ม แถมยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่น่าจดจำ คนเราไม่ได้โชคดีตลอดไป ถ้าหากผมไม่ได้ช่วยคุณไว้3 ครั้ง คุณคิดว่าชีวิตของคุณหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ชายหนุ่มเอ่ยถามหญิงสาว และแน่นอนว่าเธอรู้คำตอบแต่ไม่อยากพูดออกไป คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ผมยอมผิดนัดกับลูกค้า ทั้งๆที่ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน หญิงสาวเงยหน้ามองชายหนุ่ม คุณเป็นผู้หญิงซุ่มซ่าม ไม่ระมัดระวังตัว ชอบใช้ชีวิตประมาท ต่อให้คุณพยายามระวังมากแค่ไหน แต่ผมคิดว่าคุณควรจะมีคนดูแล ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้หลายปีแล้ว ถึงจะเคยเจ็บตัวบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้บ่อยหรอกนะคะ แต่ที่ผมเห็นมันไม่ใช่แบบนั้น แม้เขาจะรู้จักกับเธอแค่เดือนเดียว แต่ภายในเดือนเดียวเธอกลับเจอเหตุร้ายถึง3เหตุการณ์ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง นอกจาก2เหตุการณ์แรก หลายวันมานี้ผมเห็นคุณทำกาแฟร้อนหกใส่ตัวเอง เห็นคุณทำขนมปังหล่น แล้วก็เห็นคุณพยายามเอาอาหารให้หมาดุที่อยู่ในรั้วบ้านของคนอื่น ผมว่าคุณใช้ชีวิตประมาทเกินไป มัสลินถึงกับเกาหัว ไม่เคยคิดว่าราเชนจะเก็บรายละเอียดได้ดีขนาดนี้ ฉันว่าการที่คุณทำแบบนี้จะเสียเวลาเปล่านะคะ หญิงสาวรู้สึกเกรงใจเขา เธอไม่อยากให้เรื่องของเธอไปกวนใจราเชน เธอไม่อยากให้เขาต้องมาเดือดร้อนด้วย สำหรับคนที่ผมชอบ ผมไม่รู้สึกว่ามันเสียเวลาหรอกนะ ฮะ คะ หญิงสาวลุกพรวดขึ้นมา มัสลินไม่ทันระวัง เธอสะดุดเท้าตัวเองจนหงายหลัง โชคดีที่ชายหนุ่มปราดเข้ามารับเธอได้ทัน ผมบอกแล้วว่าคุณควรจะมีคนดูแล ราเชนกระซิบข้างหูหญิงสาว ทำเอาหัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ที่ผมตามดูคุณ เพราะผมชอบคุณ ผมอยากดูแลคุณ คุณควรจะให้โอกาสผม แล้วคุณจะรู้ว่าผมนี่แหละคือคนที่จะอยู่เคียงข้าง และดูแลคุณไปได้ตลอดชีวิต หญิงสาวเกลียดความตรงไปตรงมาของผู้ชายตรงหน้า อย่างน้อยๆเขาก็ควรจะเกริ่นอะไรสักอย่าง ไม่ใช่มาสารภาพบอกตรงๆแบบนี้ เพราะเธอตั้งตัวไม่ทัน จากนี้ไปคุณคือผู้หญิงของผม ถ้าหากผมไม่อยู่ผมจะให้คนของผมมาตามดูแลคุณแทน ห้ามปฏิเสธ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนมาไหนเพียงลำพัง เมื่อเห็นหญิงสาวจะอ้าปากพูด ชายหนุ่มก็พูดดักไว้ก่อน มัสลินได้แต่อ้าปากค้าง ก่อนที่เธอจะหลุบตาคอตก ผมไม่ได้อยากรวบรัดคุณแบบนี้ แต่ผมเป็นคนตรงๆคิดอะไร รู้สึกอะไร ผมก็พูดออกไปตรงๆ หวังว่าคุณจะเข้าใจ ฉันเข้าใจค่ะ แค่ไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวสักพักคุณก็จะชินเอง ผมเป็นคนแบบนี้แหละ รักก็บอกว่ารัก เกลียดก็บอกว่าเกลียด ช่วงแรกๆคุณอาจจะไม่ชิน อยู่ไปสักพักเดี๋ยวคุณก็จะชิน มัสรินยิ้มแห้ง พยักหน้าเบาๆ ใครจะไปคิดว่าช่วงเวลาเพียงเดือนเดียว จะทำให้ชายหนุ่มนั้นชอบเธอขึ้นมาจริงๆ หญิงสาวยังคงงุนงงและสับสน เธอคิดไม่ออกเลยว่า ราเชนชอบเธอตรงไหนและเพราะอะไร